สวัสดีครับท่านผู้ชมอรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับพบกันอีกครั้งนะครับ EP นี้ก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนัดที่ 5 นะครับ มาฟังกันด่วนๆเลยนะครับผม เมื่อคืนนี้คู่ดึกนะครับ คู่ดึกถือว่าเป็นคู่เอกและก็ไฮไลท์ประจำสัปดาห์เลยนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไปเยือนอาร์เซนอลที่ถิ่นอิมิเรตสเตเดียม ผลปรากฏว่าโอ้โหอย่างสุดมันเลยครับเสมอกันไป1-1นะครับยิงกันแบบ ไม่เยอะครับแต่ว่ารูปเกมเนี่ย สุดยอดนะครับยังเขาเรียกว่าอะไรระดับ5ดาวเหมือนเดิมนะครับในสายตาแอดมินหรอกครับอาจจะมีบางช่วงนะครับที่เนืดๆแต่ว่า โดยภาพรวมแล้วโหสุดมันเลยครับ ก็ ถือว่า ทิ้งห่าง ลิเวอร์พูลนะครับทิ้งห่าง2ทีมนี้โอไปเยอะเลยตอนนี้5แต้มนะครับช่องว่างระหว่างคะแนนนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันนะครับ คู่แรกเลยนะครับของเมื่อคืนนี้ซันเดอร์แลนด์นะครับ แมวดำนะครับเปิดสเตเดียมออฟไลท์เสมอกับแอสตันวิลล่าเป็น1-1ครับโดยที่ซันเดอร์แลนด์เนี่ยเหลือผู้เล่น10คนแต่ว่า แอสตันวิลล่ายิงนำไปก่อนแล้วก็โดนตีเสมอนะครับก็ทำให้แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนนะครับ1แต้ม บอร์นมัธนะครับ เปิดวิตาลิตี้สเตเดียมเสมอกับนิวคาสเซิลไป0-0นะครับนี่ก็แบ่งกันไปอีกนะครับทีมละ1แต้มนะครับตามด้วยคู่บิ๊กแมตช์นะครับอาร์เซนอลเสมอกับแมนซีนะครับ1-1เช่นกันนะครับก็แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนนะครับ เรามาสรุปผลกันเลยนะครับณขณะนี้ลงเล่นไปทั้งหมด5นัดเลยนะครับทุกทีมใน5นัดแล้วก็ผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลนะครับนำโด่งเป็นจ่าฝูงเลยครับเก็บแต้มได้15แต้มเต็มนะครับ ถึงแม้ว่า ฟอร์มนี่เรียกว่าจะ ต้องดมยาหม่องยาลมกันจ้าละวันนะครับในช่วงท้ายเกมและสุดท้ายก็กลับมาได้นะครับ15แต้มแทบจะทั้ง5แมตช์เลยมั้ง ให้6แมตช์กับแอตเลติโกมาดริดด้วยครับใน UCL ก็ถือว่า ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว6นัดนะครับ6นัด ทางการนะครับชนะรวดเลยนะครับนี่คือผลงานของลิเวอร์พูลนะครับ ในปี ในฤดูกาล 2025-26 นะครับ ที่2นะครับอาร์เซนอลนะครับมีอยู่10แต้มนะครับเมื่อคืนนี้ทำได้เสมอ เก็บแต้มได้1คะแนนนะครับเพิ่มจาก9มาเป็น10นะครับนะเสมอแมนซีมานะครับชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับ ตามด้วยสเปอร์นะครับคะแนนเท่ากันนะครับกับอาร์เซนอลนะครับมีอยู่10แต้มนะครับ ก็สเปอร์เนี่ย ก็ถือว่า ปีนี้โทมัสแฟรงค์เข้ามาทำทีมได้ดีมากๆเลยนะครับเสมอไบรตันนะครับในอาทิตย์นี้2-2นะครับ อันดับที่3อันดับที่4นี่ครับคือบอร์นมัธนะครับ บอร์นมัธนี่ก็เสมอนิวคาสเซิลมานะครับแบ่งกันไปทีละ1คะแนนจาก9มาเป็น10แต้มนะครับอยู่อันดับที่4นะครับ แข่ง 5 ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับแพ้ 1 ในนั้นก็คือแพ้ลิเวอร์พูลนะครับตามด้วยคริสตัลพาเลสนะครับขึ้นมาจากลำดับที่กลางๆตารางขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 นะครับมีอยู่ 9 แต้มนะครับจากการแข่งขันทั้งหมด 5 นัดชนะ 2 เสมอ 3 ยังไม่แพ้นะครับมีอยู่ 9 แต้มนะครับ นี่คือโอ้คริสตัลพาเลสนี่นัดหน้าเจอลิเวอร์พูลนะครับ ล่าสุดก็ไป เฉือนเอาชนะเวสต์แฮมมาที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับ2-1นะครับคว้า 3 แต้มที่สำคัญไว้ได้นะครับนี่คือ ปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสตามด้วยเชลซีนะครับ เชลซี ลดลงมาอยู่อันดับที่ 6 นะครับ ถือว่าแม่ก็ ขัดใจแฟนบอลเชลซีนิดนึงนะครับแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป2-1นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกม ที่ถือว่ามันเหมือนกันนะครับต่างฝ่ายต่างโดนไล่ออกทีมละ1คนนะครับก็แพ้ให้กับแมนยูไป2-1ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ ก็หล่นลงมาอยู่อันดับที่ 6 นะครับ อันดับที่ 7 เนี่ยขึ้นมานะครับขึ้นมา1-2ลำดับนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับ จากการแข่งขันทั้งหมด 5 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับเมื่อคืนนี้เสมอแอสตันวิลล่าอย่างสุดมันเลยครับ นับถือน้ำจิตน้ำใจของนักสู้นะครับมีอยู่ 8 คะแนนนะครับนี่คือซันเดอร์แลนด์นะครับ ตามด้วยฟูลแลมนะครับ ฟูลแลมเนี่ยแหมฤดูกาลนี้ก็ถือว่าสุดปังนะครับเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ในนัดล่าสุดนะครับ3-1เก็บ 3 แต้มได้ ในล่าสุดนะครับในนัดที่ 5 นะครับ แข่ง 5 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับมีอยู่ 8 แต้ม มาโกซิวาโอมาดีเว้ย มาเดียฤดูกาลนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่อันดับที่ 9 นะครับ แม้ก็ อันดับนี้จะขัดใจแฟนบอลนิดนึงเลยครับแข่ง 5 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 มีอยู่ 7 แต้มนะครับล่าสุดก็เสมอนะครับเมื่อคืนนี้ เสมออาร์เซนอลเป็น1-1น่าจะชนะนะครับแต่ก็ ไม่สามารถรักษาสกอร์ไว้ได้ช่วงท้ายๆเนี่ยเป๊ปกาวิโอลาทั้ง2เป๊ปนะครับเป๊ปไรเดอร์และเป๊ปกาวิโอลาเนี่ยส่ง กองหลังแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับลงจ้าละวันแล้วก็สุดท้ายก็โดนยิงเนี่ยไปส่งลงไปเยอะนะครับ ก็ว่ามันไม่ได้ครับเพราะว่าเป๊ปกาวิโอลาเนี่ยเขาเป็นกุนซือระดับโลกเขาน่าจะรู้อะไรดี ดีกว่ากุนซือหลายๆท่านอยู่แล้ว กับ ผลการแข่งขันออกมาแล้วก็ได้แค่1แต้มนะครับในอาทิตย์นี้ ไปที่เอเวอร์ตันนะครับอันดับที่ 10นะครับมีอยู่ 7 แต้มนะครับจากการแข่งขันทั้งหมด 5 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเอเวอร์ตันนะครับ ก็เอเวอร์ตันเนี่ยล่าสุดก็เนี่ยนะครับทำดาร์บี้แมตช์แพ้ให้กับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะครับ2-1นะครับคะแนนก็เลยหล่นลงมาอยู่ตรงเนี้ย ตรงอันดับที่ 10นี่ ขึ้นมาแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นัดนี้ที่เอาชนะเชลซีไปได้นะครับ2-1อยู่อันดับที่ 11 เลยนะครับ เก็บได้เพิ่มขึ้นมา 7 แต้มหวังว่าจะเก็บขึ้นไปได้ อย่างต่อเนื่องนะครับแข่ง5ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 มีอยู่ 7 แต้มนะครับ ตามด้วยลีดยูไนเต็ดนะครับอันดับที่ 12 แข่ง 5 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 มีอยู่ 7 แต้มนะครับลีดยูไนเต็ดเนี่ย ในนัดล่าสุดเนี่ย ไปถล่มวูฟแฮมตันที่โมลินิวสเตเดียมมา 3-1 นะครับแหมสุดยอดนะครับ ถือว่าซันเดอร์แลนด์กับลีดยูไนเต็ดเนี่ยน่าจะอยู่รอดปลอดภัย ในฐานะทีมน้องใหม่นะครับในฤดูกาลนี้ยังไงก็ติดตามกันยาวๆนะครับเหลืออีกตั้ง 33 นัดนะครับเหลืออีกปีหนึ่งว่างั้นเกือบขวบปีแล้วฮะเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีพฤษภาคมนะฮะ อันดับที่ 13 คือนิวคาสเซิลนะครับ นิวคาสเซิลทำได้เสมอกับบอร์นมัธที่โมลินิวสเตเดียมไป0-0เพิ่มขึ้นมาแค่แต้มเดียวนะครับ แข่ง 5 ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับมีอยู่ 6 แต้มเสมอ เยอะไปหน่อยนะครับใน ช่วงจังหวะที่ไม่มีอเล็กซานเดอร์อิซักนี่ ถือว่ายังไม่มานะครับยังไม่เข้าเป้านะครับเจ้าสาลิกาดงนะครับ อันดับที่ 14 คือไบรตันนะครับแข่ง 5 ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับมีอยู่ 5 แต้มนะครับไบรตันเนี่ย ล่าสุดก็เสมอกับสเปอร์มา2-2นะครับเก็บได้ 1 แต้มนะครับก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 ที่ขออภัยที่ 14 ของตารางนะครับ ตามด้วย Nottingham Forest นะครับ แข่ง 5 ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับมีอยู่ 5 แต้มนะครับแหมก็เปลี่ยนมาเป็นแอง คุมก็ยังไม่ชนะนะครับแองทำมา 3 นัดแล้วก็ รู้สึกว่าแพ้ 2 นั้นในบอลถ้วยด้วยนะครับแพ้ 2 แล้วก็เสมอเนี่ยเสมอ 1เนี่ยเสมอเบอร์ลี่ในนัดล่าสุดในที่เทปมัว เก็บได้ 1 แต้มจากถิ่นเทปมัวออกมานะครับนี่คือ Nottingham Forest นะครับอยู่อันดับที่ 15 อันดับที่ 16 นะครับเนี่ยที่เสมอกับ Nottingham Forest มาเนี่ยเก็บได้เพิ่มมาอีก 1 แต้มเป็น 3 แต้มนะครับในฐานะทีม หน้าใหม่น้องเก่าว่างั้นนะครับชนะ 1 แพ้ 4 นะครับมีอยู่ 3 แต้ม นะครับของเบอร์ลี่อันดับที่ 16 ตามด้วยเบนฟอร์ดนะครับเนี่ยเบนฟอร์ดเนี่ย ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องใส่เกียร์ 5 อีกนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยหล่นลงมาอยู่อันดับที่ 17 ก็พอเข้าใจได้นะครับตัวหลักๆออกหมดนะครับแล้วก็นำผู้ช่วยโค้ชขึ้นมาเป็นโค้ชแทนโทมัสแฟรงค์นะครับก็ต้อง ศึกษากันอีกเยอะนะครับ แข่ง 5 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับมีอยู่ 4 แต้มนะครับนี่คือเบนฟอร์ดนะครับ เบนฟอร์ดในล่าสุดเนี่ย ไปแพ้ฟูลแลมนะครับที่คาเวนคอตเทจสเตเดียมเนี่ย1-3นะครับอาทิตย์นี้ไม่มีแต้มนะครับ แอสตันวิลล่านะครับที่เสมอกับซันเดอร์แลนด์มา1แต้มนะครับอยู่อันดับที่ 18 นะครับ ขยับตัวเองขึ้นมาอยู่1ลำดับนะครับมีอยู่3แต้มอยู่อันดับที่ 18 นะครับ เมื่อคืนเสมอซันเดอร์แลนด์มัน1-1นะครับแบบ แบบชนิดเรียกว่าน่าชนะครับแต่สุดท้ายก็คือ แบ่งกันไปทีมละ1แต้มนะครับ อันดับที่19คือเวสต์แฮมนะครับยังบูไม่เลิกนะครับเกรแฮมพอตเตอร์ยังคำทางไม่ถูกนะครับ อาทิตย์นี้ในเวสต์แฮมก็ไม่สามารถเก็บแต้มได้นะครับก็ยังแพ้คริสตัลพาเลซอย่างต่อเนื่องอยู่1-2นะครับ อยู่รองบ๊วยนะครับอันดับที่19มีอยู่3แต้มนะครับจากการแข่งขันทั้งหมด5นัดชนะแค่1นัดแค่นั้นเองนะครับ ก็ดีกว่าวูฟนะครับวูฟนี่5นัดเนี่ยแพ้รวดเลยครับ ก็ไม่เสมอไม่ชนะไม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับเสียประตูอย่างต่อเนื่องนะครับนี่วูฟเกิดอะไรขึ้นไม่แน่ใจนะครับ ในล่าสุดนี้ก็คือ เปิดโมลินิวสเตเดียมให้ลีดน้องใหม่เข้ามาถล่มเป็น1-3นะครับ ของอันดับบ๊วยอยู่ครับแข่ง5มี0แต้มนะครับนี่คือล่าสุดนะครับของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกใน สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนัดที่5นะครับ แป๊บเดียวมานัดที่5ละ ก็เดี๋ยว ทางช่องเราจะนำเสนอโปรแกรม นัดต่อไปนะครับก็คือ อาทิตย์หน้านะครับก็ยังเป็นการแข่งขันที่ปกติอยู่ พออาทิตย์หน้าปั๊บเนี่ยก็จะมีพวกบอลถ้วย ยุโรปนะครับไม่ว่า UCL หรือว่ายูฟ่าเขาจะเตะกันอย่างปกติของเขานั่นแหละแล้วก็ ก่อนจะเข้า FIFA Day ก็จะมีอีก1นัดนะครับแล้วก็หยุด FIFA Day ไปประมาณ2อาทิตย์เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านเดินทาง ไปทำงานอย่างมีความสุขนะครับ ก็ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพและฝนตกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ